สวัสดีครับวันนี้ Oaker ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงของเรานะครับเปิดเผยนะครับเป้าหมายของแต่ละชาติ ว่าพวกเขาวางเป้าหมายอย่างไรนะครับในรายการชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้นะครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น เกาหลีนี่เขาตั้งเป้าหมายไว้สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับรวมถึงทีมชาติเวียดนามนะครับเพื่อนบ้านของเราเนี่ยพวกเขาก็มีเป้าหมายที่ก็ต้องบอกเลยว่าสูงแล้วก็น่ารักน่าลุ้นเหมือนกันสำหรับเป้าหมายของเวียดนามของเขานะครับรวมถึงเป้าหมายของทีมชาติไทยกันด้วยนะครับวันนี้โอ๊กจะมาแจกแจงทั้งหมดครับว่าแต่ละชาติเนี่ยส่งชุดไหนมาแต่ละชาติเนี่ยมีเป้าหมายอย่างไรบ้างนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับไปเริ่มกันที่ทีมชาติแรกเลยครับนั่นก็คือทีมชาติจีนครับแน่นอนครับทีมชาติจีนเนี่ยเป็นแชมป์เก่า สิบสาม สมัยเลยนะครับซึ่งมากที่สุดในเอเชียนะครับแต่ว่าครั้งนี้ครับทีมชาติจีนส่งผู้เล่นชุดเยาวชนมานะครับเป็นชุดมหาวิทยาลัยที่เพิ่งได้แชมป์มหาวิทยาลัยโลกมาแน่นอนครับนักกีฬาชุดนี้ของจีนเนี่ยมีดีกรีอย่างแน่นอนนะครับฝีไม้ลายมือการเล่นเนี่ยระดับได้แชมป์โลกกีฬามหาวิทยาลัยเนี่ยโอ๊กมองว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับแต่โอ๊กก็มองว่าก็ยังดีกว่าจีนส่งชุด B มานะเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าในลักษณะที่จีนส่งชุดมหาวิทยาลัยมาเนี่ยโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยเนี่ยงานไม่น่าจะหนักสักเท่าไหร่แต่แน่นอนครับพวกนี้แข็งแกร่งอยู่แล้วเด็กของจีนเนี่ยพื้นฐานโครงสร้างวิธีการเล่นเนี่ยดีอยู่แล้วแต่โอ๊กก็มองว่าถ้ามาชุดเนี้ยเบากว่าจีนมาชุด B นะถ้ามาชุด B เนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นที่อาจจะแบบว่ามีประสบการณ์สูงในลีกอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวแต่ว่าถ้ามาในชุดนี้ครับในชุดเยาวชนโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยน่าจะสู้ได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับเจอกับจีนไม่ง่ายสู้ได้ในที่นี้คือสู้ได้นะแต่จะชนะหรือแพ้หรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปดูกันอีกทีครับว่าเราจะชนะหรือแพ้เนาะแต่โอ๊กมองว่าเจอชุดเนี้ยไม่ยากเท่าไหร่นะครับส่วนเป้าหมายของจีนพวกเขาบอกเลยครับว่าต้องแชมป์เท่านั้นครับแน่นอนครับตอนนี้จีนผลงานร้อนแรงมากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ล่าสุดก็เพิ่งได้แชมป์มานะครับแล้วก็ วี เอ็น แอล ชุดใหญ่เนี่ยพวกเขาก็ได้รองแชมป์และชุดนี้ครับก็ยังได้แชมป์มหาวิทยาลัยโลกอีกนั่นหมายความว่าจีนตอนนี้กำลังขึ้นหม้อจริงๆครับผลงานของทีมชาติจีนของเขาในทุกๆรุ่นเลยนะยกเว้น ยู สิบเก้า นะครับที่แพ้เราไปเนาะอ่ะแต่ก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าทีมชาติจีนต่อให้มาชุดเด็กชุดเยาวชนเราก็ประมาทไม่ได้ครับเพราะเขาก็หวังถึงแชมป์เลยทีเดียวสำหรับทีมชาติจีนในการแข่งขันครั้งนี้นะครับอ่ะทีนี้เราไปดูอีกชาติหนึ่งครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่แข่งกับทีมชาติจีนเลยแหละนั่นก็คือทีมชาติญี่ปุ่นนะครับซึ่งได้แชมป์มาห้าสมัยและสองสมัยล่าสุดเนี่ยญี่ปุ่นก็ได้มาติดต่อกันเลยนะซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับญี่ปุ่นชุดนี้อย่างที่พวกเราทราบกันมาในชุด B นะครับชุด A เนี่ยพวกเขาเตรียมตัวที่จะไปแข่งโอลิมปิกเหมือนกับทีมชาติจีนนั่นเองนะครับในการคัดเลือกเนาะเพราะฉะนั้นครับญี่ปุ่นมาชุด B อย่างที่เราทราบกันครับว่าชุด B พวกเขาเนี่ยก็ไม่หมูเอาจริงๆพวกเขาฝีไม้ลายมือก็ยังใกล้เคียงกับชุดใหญ่มากๆซึ่งทีมชาติไทยก็เคยเจอมาแล้วนะครับในปีที่แล้วแล้วเราก็พ่ายแพ้ให้เขาไปเนาะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าชุด A ชุด B ญี่ปุ่นไม่แตกต่างกันนะครับ character วิธีการเล่น มีความเหนียวเหมือนกัน การเข้าทำที่ดีเหมือนกัน แล้วก็เคี่ยวลากดินเหมือนกันแน่นอนครับ ชุด A ชุด B ญี่ปุ่นแทบไม่ต่างกัน แต่ถ้าจะให้วัดกันจริงๆในเรื่องประสิทธิภาพเนี่ย ชุด A ญี่ปุ่นสมมุติเต็มร้อยชุด B ก็สักประมาณ เก้าสิบ ซึ่งโอ๊คก็มองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็น่าจะพอมีโอกาสสู้กับชุด B เขาได้อยู่นะ โอเคแหละมันอาจจะยากแต่ว่าถ้าให้เจอชุด A ตรงๆเนี่ยมันเป็นงานที่ยากกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเจอชุด B ยกมองว่าเราก็มีหวังมากขึ้นและเล่นในบ้านของเราด้วยก็น่าจะพอมีโอกาสสู้กับทางด้านของญี่ปุ่นได้เหมือนกันนะครับแล้วเป้าหมายของญี่ปุ่นครับพวกเขาก็เหมือนทีมชาติจีนเลยครับแน่นอนครับแชมป์เก่ายังไงเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาก็คือการคว้าแชมป์อย่างแน่นอนครับสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก็จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับเดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลายๆคนก็เป็นตัวที่เล่นในลีกกันแหละก็เป็นเพื่อนๆของนักกีฬาของเราเลยครับที่ได้ไปเล่นกันแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าเจอญี่ปุ่นไม่ง่ายประมาทไม่ได้แล้วโอ๊คมองว่าญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเทียบกับจีนนะโดยความคิดโอ๊คนะโอ๊คว่าญี่ปุ่นมีภาษีดีกว่าเพราะว่าญี่ปุ่นมาชุด B จีนอาจจะมาชุดเด็กซึ่งโอ๊คมองว่าญี่ปุ่นน่าจะแข็งแกร่งกว่านะอันนี้ส่วนตัวนะไอ้นี่ครับเราไปดูทีมชาติเวียดนามกันบ้างครับซึ่งก็แน่นอนครับเพื่อนบ้านของเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มพอสมควรเลยเลยครับก็โฟร์ทีมาแน่แล้วก็ตัวเก่งๆตัวดังๆของเวียดนามเนี่ยก็มากันครบเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับพวกเขามีเป้าหมายในการติด top four นะครับในครั้งนี้นะแต่ว่าแฟนๆของพวกเขาเนี่ยก็อยากที่จะให้ top สามไปเลยนะเพราะว่ามันก็จะได้โควต้าในเรื่องของการไปเล่นชิงแชมป์โลกนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเวียดนามถามว่าลุ้น top four ได้ไหมโอ๊กว่ามันก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขาอ่ะก็ว่ากันได้เลยว่าพวกเขาอยู่อันดับที่ห้าของเอเชียก็คือรองจีนญี่ปุ่นไทยแล้วก็เกาหลีแน่นอนครับการตั้งเป้าหมายให้เกินตัวมาเล็กๆอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเช่นรอบรองติด top four อะไรแบบนี้โอ๊กมองว่าเป็นสิ่งที่เวียดนามเขาตั้งเป้าหมายได้นะแต่หมายความว่าจะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องว่ากันในสนามนะครับแต่โอ๊คมองว่าการที่เขาตั้งเป้าหมาย top four ก็ดูไม่เกินตัวจนเกินไปแต่ถ้าเป็น top three เนี่ยโอ๊กว่าก็แอบที่จะแบบสูงนิดนึงแต่ top four ว่าก็พอลุ้นได้อยู่นะครับสำหรับทีมชาติเวียดนามนะก็มาด้วยความมุ่งมั่นอย่างแน่นอนครับเวียดนามครับก็ได้เปรียบชาติอื่นนิดนึงแหละที่ว่าเดินทางไม่ต้องไกลมากอยู่ใกล้ประเทศไทยอยู่แล้วนะเดินทางมาก็ สองถึงสาม ชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับทีมชาติเวียดนามก็หวัง top four ไว้แต่แฟนๆเนี่ยแอบลุ้นให้ถึง top สาม ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่ยากสักนิดนึงแต่ top four โอ๊กว่าลุ้นได้นะครับและต่อไปครับเราไปดูทีมชาติเกาหลีใต้กันครับซึ่งก็แน่นอนครับตอนนี้ครับเกาหลีใต้ก็ต้องบอกว่ากราฟของเกาหลีใต้เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนนะถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเคยดีกว่านี้มากๆซึ่งตอนนี้เขาตกลงมาในปีที่แล้วแต่โอ๊กมองว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยกราฟของพวกเขาเนี่ยกำลังจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ถามว่าจะไปดีเท่าตอนแต่ก่อนไหมว่าต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ถ้าถามในเรื่องของตอนนี้เกาหลีเขาก็แน่นอนเขาก็ทำได้ดีขึ้นในหลายๆเกมในหลายๆจังหวะพวกเขาดูพัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะซึ่งก็แน่นอนครับเป็นคู่แข่งที่ทีมชาติไทยประมาทไม่ได้อย่างแน่นอนแล้วก็มีโอกาสจะเจอกันในรอบสองด้วยนะครับซึ่งเป้าหมายของเกาหลีใต้ครับพวกเขาก็หวังไว้มากๆครับในการที่จะติด top four ไว้ก่อนเพื่อจะพาพวกเขาได้กลับมายืนจุดเดิมไว้ก่อนนะแล้วก็ค่อยพัฒนาต่อไปในการแซงไทยในการเทียบเท่าญี่ปุ่นในการเจอกับจีนนะครับและเกาหลีครับชุดนี้มาชุดเต็มนะครับชุดเดียวกับ วี เอ็น แอล เลยซึ่งผมมองว่าพวกเขาก็เอาจริงเอาจังพอสมควรนะครับถ้าให้มองจุดนี้ถามว่าเกาหลี มีโอกาสที่จะติด top four ไหมโอบอกได้เลยครับว่ามีโอกาสสูงมากๆเพราะว่าเกาหลีชุดนี้ดีขึ้นเรื่อยๆและเราเห็นการพัฒนาของเขาเนี่ยชัดเจนมากจริงๆนะครับสำหรับทีมชาติเกาหลีเนาะเพราะว่าถ้าเอากันจริงๆแล้วครับไม่ว่าจะเป็นระบบลีกไม่ว่าจะเป็นระบบเยาวชนของเกาหลีนะครับเขาพร้อมผลักดันขึ้นมาอยู่แล้วซึ่งโอ๊คมองว่าเกาหลีน่าจะพัฒนาได้ไม่ยากอาจจะมีช่วงลงไปบ้างเล็กน้อยอย่างเงี้ยแต่โอ๊คเชื่อว่าใช้เวลาอีกสัก สองถึงสาม ปีเดี๋ยวเกาหลีก็จะกลับมายืนในจุดที่เคยยืนนะครับอาจจะไม่ได้ดีถ้าตอนมีกัปตันคิมหรอกแต่ก็ยืนในจุดที่มันไม่ตกต่ำขนาดนี้โอ๊คเชื่อว่าเกาหลีทำได้แน่นอนในอนาคตนะครับทีนี้ครับเราไปพูดถึงประเทศสุดท้ายนะครับนั่นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับแน่นอนครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับหวังติด top สามนะซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์รองแชมป์หรือว่าอันดับสามเนี่ยทีมชาติไทยก็หวังไว้หนึ่งในสามนะครับแต่ว่าแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลอย่างเราเนี่ยนะครับไม่หวังสามแน่นอนครับโอ๊คหวังหนึ่งเลยนะโอ๊คหวังแชมป์หลายๆคนเนี่ยก็หวังแชมป์เลยเพราะอะไรครับเพราะว่าปัจจัยตอนนี้มันเป็นปัจจัยที่เอื้ออำนวยต่อการคว้าแชมป์ของทีมชาติไทยมากที่สุดอยู่แล้วเพราะว่าเราได้เล่นในบ้านของเราครับไม่ต้องเดินทางเรามีเวลาซ้อมอาหารการกินถูกปากโอ๊คเชื่อว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ทีมชาติไทยได้เปรียบอยู่พอสมควรเสียงเชียร์จัดกันมาแบบแน่นๆและอย่างนึงครับผมมองว่าทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับมีเวลาเก็บตัวพอสมควรเลยทีเดียวรวมถึงทีมชาติไทยของเราครับก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่องเนี่ยสองทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆก็คือซีวีลีกสนามหนึ่งสนามสองนั่นแหละผมมองว่าตรงนั้นน่ะทำให้เราได้ซ้อมระบบกับแมตช์จริงๆเนี่ยผมมองว่าทีมชาติไทยตอนนี้มีความพร้อมมากๆในการเล่นนะครับรวมถึงครับปัจจัยภายนอกอย่างทีมชาติจีนและทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้มาตัวหลักเพื่อนๆถ้ามาชุด A เนี่ยการได้แชมป์เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ยากมากๆแต่พอมาชุด B และชุดเยาวชนอะไรแบบนี้ผมมองว่าทีมชาติไทยเนี่ยสู้ได้เพื่อนๆเอาจริงๆไม่ได้เข้าข้างตัวเองแต่ถามว่าสู้ได้ไหมโอ๊คว่าสู้ได้แต่ก็ไม่ได้ง่ายอ่ะบอกไว้ก่อนแต่โอ๊คมองว่านี่แหละเป็นโอกาสที่ดีของทีมชาติไทยที่สุดแล้วนะครับที่จะคว้าแชมป์ถึงแม้ว่ามันจะยากก็เถอะแต่ว่านี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วครับโอ๊คว่าหวังถึงแชมป์ได้เลยแหละแต่เอาเป็นว่าถ้าไม่ถึงแชมป์โอ๊คก็ไม่เสียใจนะติดแค่หนึ่งในสามก็ happy แล้วอย่างน้อยก็ได้โควต้าไปชิงแชมป์โลกก็สบายๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากแต่ว่าเล่นในบ้านทั้งทีเนาะยังไงขอแชมป์ไปเลยแล้วกันจะได้จบๆไปครับจะได้เพิ่มเป็นสมัยที่สามของเรานะครับหลังที่เจ็ดเซียนเคยทำมาได้แล้วในปี สองพันเก้า และปี สองพันสิบสาม นะครับและนี่ก็เป็นเป้าหมายของชาติต่างๆนะครับในการมารุ้นชิงแชมป์เอเชียที่บ้านเราในครั้งนี้นะครับทวนให้อีกครั้งหนึ่งเนาะจีนหวังแชมป์ญี่ปุ่นหวังแชมป์นะครับทีมชาติไทยหวังติดหนึ่งในสามนะครับแต่แฟนๆอย่างเราขอแชมป์เลยส่วนเวียดนามครับ top four แต่แฟนบางส่วนเนี่ยก็อยากจะติด top three ไปเลยนะเพื่อที่ว่าจะได้ไปชิงแชมป์โลกเลยส่วนเกาหลีครับขอ top four นะครับซึ่งตรงนี้โอก็มองว่าแต่ละคนก็ต่างมีเป้าหมายเป็นของตัวเองกันครับซึ่งแน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างวัดกันที่สนามครับ สามสิบถึงหก กันยาจะเป็นตัวตัดสินครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่เมื่อกี้เห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ